เก้าซื้อคืนนี้ด่วน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
รอค่ะ
ฮัลโหล อันนี้น่ากลัวมากเลย
อืม
เนาะ เขาบอกมีคนรอดชีวิตด้วยนะ
มีคนรอดคน
Amazing อ่ะรอดได้ไงวะ
เขานั่งกับนั่งใกล้กับตรงทางออก
อืม
ประตูทางออกฉุกเฉิน
สวัสดีค่ะทุกคน รอคนเข้ามาดูก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อย พูดคุยกันว่าเรา เรามากันเรื่องอะไร พยายามให้เห็นแสงตรงกล้องอยู่ มืดไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
กิฟอันนี้คือกิฟในบทปะไม่ใช่ไม่
ติดไปเฉยๆ
อ๋อ โอเค
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะถ่ายแล้วค่อยไปเอาออกนะ
อ๋อ ไม่ชินอะไม่ชินสแนปลุคนี้
หนูก็ไม่ชินตัวเองพี่รู้ไหมว่ามัน
นี่ก็ไม่ชิน
มันแบบ
อะไรใหม่
ไม่ใช่แบบมันมันรู้สึกเหนื่อยกับ character ตัวนี้มันไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะแต่มันรู้สึก เหมือนใช้พลังงานกดความพูดเยอะของตัวเอง
เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ
ๆเรียบร้อย
ฝากแชร์ไลฟ์ให้หน่อยละกันเนาะ ตอนนี้อยู่กับ พี่ฟ้า เราจะอยู่กันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ก็ใครที่ยังนั่นแหละเรามาตามแคปชั่นเลยสำหรับ festival หมอลำ X Miss Grand
The Grand Fest
The Grand Fest
The Grand Fest จักรวาลแห่งความสนุก
The Grand Fest จักรวาลนฤมิต
จักรยานแห่งความสนุก
จักรวาลแห่งความสุขมาเสิร์ฟคุณถึงที่แล้วจ้า
ความสนุก
นะคะ จักร
ตื่นเพื่อนตื่นตื่นก่อนนะ
วันนี้เช้าวันนี้เช้า
จักรวาลแห่งความสุขมาเสิร์ฟคุณถึงที่ เพราะฉะนั้นนี่
ก็ยังผิดอยู่
พวกคุณจะต้อง ต้องมากันแล้ว ไปแชร์ไลฟ์ก่อน นี่เราไลฟ์ในไหนนะ
เพจค่ะ
เพจนะ
โอ้ สนุกเลย
ว้ายมาอีกแล้ว
อันนี้น่ากิน
หยิบมาเผื่อทั้งห้องเลยนะ
คิดไปเองหรือเปล่าวะคืออะไรสรุปข้าวกับแครอท
พี่ว่าพี่ต้องไปหาถุงขยะมาให้ละ มันจะล้นละ
อันนี้จะละลายเอา
อืม
เก้าเก้าเก้า ขอหนึ่งกล่องได้ไหม
ตื่นกันยังพวกเรา หมู่เฮาฮูเลฮูเลฮูเล
คืออะไรขอหนึ่งกล่อง
โอเค เดี๋ยวพี่ฟ้าแจ้งก่อนเผื่อใครมาดูย้อนหลังเนาะ ซึ่งไลฟ์นี้เนี่ยเราจะขายบัตรนะคะ The Grand Fest จักรวาลแห่งความสุข
ไปหมด
ที่ไม่ใช่จักรวาลนิรมิตนะคะ พบกับศิลปินสามค่ายดัง Miss Grand ไหทองคำและหมอลำไอดอล ซึ่งสามารถซื้อบัตรได้นะคะ ในไลฟ์นี้คุณสามารถกด สักที่หนึ่งแหละ ไม่ลิงก์ก็ใน ใน อ๋อ ซื้อบัตรได้ที่ เอ็ม จี ไอ booking dot we love booking dot net event
เดี๋ยวแอดมินปักหมุดให้ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวปักหมุดให้ ซึ่งอีเวนต์เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ ห้าที่ด้วยกัน หนึ่งเก้าเก้าเก้า เท่ากับ หนึ่ง วัน ครั้งที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง สิบสองถึงสิบสาม กรกฎาคม เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
ทำดีๆ
ไม่ใช่ กูอ่านเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ไง แล้วมันไม่ใช่เวิลด์ไง
ไม่มีเวสเกต
ครั้งที่หนึ่งคือเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ครั้งที่สองคือวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะ ที่เซ็นทรัลจันทบุรี ครั้งที่สามเนี่ยไม่ควรละนะ วันที่สาม ครั้งที่สามคือวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด
รอเข้าฉากกินเลย
สิงหาเซ็นทรัลบางนา ครั้งที่สี่นะคะ วันที่ หกถึงเจ็ด กันยายน เซ็นทรัลอยุธยา ครั้งที่ห้า ครั้งสุดท้ายวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะคะ ที่เซ็นทรัลศรีราชานั่นเองค่ะ
มาอย่างแอดมินปักหมุดหรือยังอ่ะ
แอดมินปักหมุดยัง ปักหมุดแล้วเนาะ โอเค สามารถสแกนกันได้เลยนะคะ ก็ตื่นยัง พูดตรงๆว่า ยังไม่ตื่นดีมาก เพราะว่าเราก็เช้ามาหลายวันเนาะ เช้ามาหลายวันจริงๆ ได้โปรดเห็น อุ๊ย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  Hi, the fans. In the fan, you want to enjoy ไหม together for the grand first ไม่ใช่ first ปะ
มีการเทส
The grand first
The Grand Fest Concert คอนเสิร์ตเอามารวมกันหมดแล้ว
เอาไหม เอาไหม Try again. You can <laughs> enjoy นะ
Can come to join.
Come to join for the Grand Fest Universe of Fun. Say hi, say hello Mexico, hello Mexico, hola, see you soon. <coughs> Love you too guys. โอเค โอเค กินอะไรกันอะมาม่าเหรอ ไม่อยากกินน่ะ ขออันนึงได้ปะ
ไลฟ์ก่อนไหม
ได้ <laughs> พี่ฟ้าไปวันไหนบ้าง เดี๋ยวต้องดูเขาแจ้งนะคะ ว่าเขาจะแจ้งอะไรยังไง หัวฟูแล้ว เพราะว่านอนแล้วก็เพิ่งลุกขึ้นมานะคะ อืม <coughs> Hola Jeffy คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะได้
มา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  คือไม่ต้องพิมพ์ในไลฟ์นะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีระบบดูด แต่ว่าเราเป็นระบบกดลิงก์นะคะ กดลิงก์แล้วก็เข้าไปซื้อบัตรเนาะ หัวฟูหมดแล้ว กดลิงก์แล้วก็เข้าไปซื้อบัตรนะคะ ไม่มีระบบดูดนะ <coughs>
เติมได้แล้ว
ไม่ใช่
ตากับแก้มมันควรเป็นสี
ก็เลยบอกให้มันเตะกับมันไป
คิดถึงจังคิดถึงเหมือนกันพรุ่งนี้ใครไปตราดบ้างไปเจอพี่ฟ้าได้นะคะ Miss Universe ตราด
ก็ควรจะเป็นสี
Love you too guys เขามีทั้งหมดห้าวันห้ารอบด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะไปเลือกวันที่ตัวเองสะดวกได้เลย เนาะ Sorry พี่ฟ้ามี plan ที่จะจัดเซ็นทรัลขอนแก่นไหมไม่แน่นะคะถ้ากระแสตอบรับดีเขาก็อาจจะไปหลายๆจังหวัด
ฟ้ามีแฟนที่ตรงนี้
แต่มาแบบจังหวัดใกล้เคียงได้เลย
ยังเบลออยู่แหละเบลอค่ะตื่นเช้าหลายวันทุกวันนี้ไม่รู้แล้วว่าการตื่นสิบโมงสิบเอ็ดโมงมันรู้สึกยังไง ตื่นเต้นอะ อู้
จินนี่ มันไม่แมทเลย
ใครมี
ไปเข้าคอร์สหน่อยได้ไหม
ให้น้องกินไหม หยุด
เอาเอาหน้าจินนี่มาเติมที่หน้าพี่ได้เลยตอนนี้
เติมแป้งนิดนึงเป็นหน่อย
ไม่เติมแป้งแล้ว
เป็นหน่อย
ไม่ว่างเลยครับไม่เป็นไรครับคุณชัยวัฒน์
เป็นแปลก
ตั้งใจทำงานนะ
แป้งขาวอะเอาไหม
นพรัตน์วันที่สิบสี่
แป้งปัดออกปัดออกก่อน
สีสีแก้ม
ไม่ได้ไปหาพี่ฟ้านานแล้วคิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงเหมือนกันครับ We are waiting for you thank you so much
จังแล้ว
อ่ะมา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 
สวยมัดตัวมันแบบสวยชมพูแดง
ตาก็จะปิดแล้วนะคะ มามา The Grand Fest จักรวาลแห่งความสุขนะคะและก็ความสนุกนั่นเองพบกับศิลปินสามค่ายดังไม่ว่าจะเป็น Miss Grand นะคะนี่ไหทองคำและ หมอลำไอดอลนั่นเองซึ่งทุกคนสามารถกดลิงก์ได้เลยนะคะราคาบัตรเนี่ยก็มีหนึ่งต่อหนึ่งวันเนี่ยคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนาะนะซึ่งครั้งที่หนึ่งเนี่ยวันที่สิบสองถึงสิบสามกรกฎาคมนะคะที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะครั้งที่สองวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกก็คือที่เซ็นทรัลจันทบุรีครั้งที่สามวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะที่เซ็นทรัลบางนานะคะ ครั้งที่สี่วันที่หกถึงเจ็ดกันยายนนะคะที่เซ็นทรัลอยุธยาวันที่ห้านะคะก็คือวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลอ่ะเซ็นทรัลศรีราชานั่นเองค่ะสวัสดีบอสด้วยนะคะบอสเข้ามาดูนะโอเค
แล้วข้างล่างอะเกลี่ยหน่อยคอ
บอกเด็กๆบอกเด็กๆบอกเด็กๆสิบหกเจอกันสิบหกที่ไหนนะขออีกที สิบหก
จะทำไม่เกี่ยวปะ
แวดไหมล่ะ
ไม่มีนะเจอที่ไหนอะ
ยี่สิบหกหรือเปล่า
ยี่สิบหกปะพิมพ์ใหม่ดีเร็วๆ
ฟังผิดหรือเปล่าจ๊ะ
สิบหกไหนเรา
โอ้ย
สิบหกไปไหนอ๋อสิบหกอันนี้อีเวนต์
Honor
Honor จะมีศิลปินรับเชิญอีกเยอะบอสบอกแล้วก็เดี๋ยวจะมีบางที่อาจจะเป็นการสุ่มที่จะมีบอสขึ้นร้องด้วย
เออ พี่มีอีกหนึ่ง
ถูกต้อง
ไม่เพลงขอบคุณแฟนเพลงก็หลงรักเมียเขา หรือฮิโนกิสามเพลงนี้ อ๋อเขาบอกว่าไม่แน่จะมีแอนอรดีแล้วก็ใหม่พัชรีด้วยคนที่ร้อง
ว้าว
one one two three four five six seven eight มันมันอู้จริงเหรอถ้าเป็นอย่างนี้นี่ทุกคนต้อง F แล้วนะเพราะตอนหนึ่งวันนี้คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ถูกต้อง
คิดดูถ้าเราเหมารวมเนี่ยก็คุ้ม
เข้ามันเข้าแล้ว
ได้เจอหลายๆท่านแลกกับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
มันเข้าแล้วจริงๆแต่กูขัดใจของตา ได้แล้วนะได้ได้เดี๋ยวมันอ่อนเองเดี๋ยวมันอ่อนเอง
อืม มาทุกคนค่ะ
เหรอ
ไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องพิมพ์ราคาในไลฟ์นะเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบดูด
แล้วตอนตอนนี้ตาออกมา
กดลิงก์แล้วก็ไปซื้อบัตรได้เลยนะคะ
เรื่องไง
คิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงเหมือนกันครับ
นี่ว่าเอา เกลี่ยให้มันให้มันแบบไม่ได้เป็นก้อนกว่านี้เลย
คิดถึงเหมือนกัน มามามาทุกคนคะกดเข้าไปซื้อกันเยอะๆ
ไม่ต้องเติมสีแล้วแต่ว่าเกลี่ยให้มันให้มันฟุ้งเออ
เออ
I understand only Philippine ฟ้า Speak English please.
สะอาด
Why you say you understand Philippine น่ะ
ตรงนี้สะอาดที่สุด
But you ให้ me say English
เอาสีออกให้หมด
ผมไปร้องทุกงานอ้าวโอเคจบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็คือคุ้มละ เพราะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยแน่นอนในโทรศัพท์คุณจะมีมีมไม่ต่ำกว่าร้อยคลิป
อืม
บอสไปร้องด้วยบอสบอก จบ จบแล้วงานนี้สำหรับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มมากแล้วนะคะ
ได้ moment ทุกทุกรูปแบบ
ที่สุดนะคะ อิงอิงน่ารักขอบคุณครับศรีราชารอเลยนะศรีราชาก็ไม่ไกลกรุงเทพกรุงเทพก็สามารถเดินทางไปกันได้นะคะ
นี่ขอเกลี่ยให้ได้
พี่กูไม่ไหว
อดใจไม่ได้
ไม่แล้วตอนเนี้ย
พี่ฟ้าไปทุกรอบไหมคะคิดว่าน่าจะไปทุกรอบนะคะต้องรอลุ้นดูว่าอาจจะแบบ
มี
มากน้อยเพียงใดต้องรอลุ้นตารางเดี๋ยวมันจะออกมานะคะ
ปัด
มันไม่ได้ดำตอนเนี้ย มันคือ
ทานข้าวหรือยังกำลังจะครับกำลังจะเดี๋ยวหลังจาก
มันไม่เท่ากัน
ไลฟ์นี้ค่อยว่ากันนะคะ ทุกคนกินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่ฝากแชร์ไลฟ์ให้หน่อยนะคะจะได้ มีคนเข้ามา F เยอะๆช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยนะทุกคนสำหรับงานนี้นะคะ ชื่องานว่า The Grand Fest จักรวาลแห่งความสุขนั่นเองนะคะ ก็มีศิลปินค่ายดังสามค่ายใช้คำว่าค่ายดังนะคือค่ายไหทองคำแล้วก็ ไอดอลหมอลำหมอลำไอดอลนะคะรวมถึงมิสแกรนด์นั่นเองมิสแกรนด์ก็หลักๆก็เราจะมีนักร้องห้าคนอยู่แล้วนะคะที่จะเป็น ยืนพื้นซึ่งเป็นน้องๆที่เป็นน้องๆ Grand Voice มีน้องอาร์มนะคะอาร์มชูเนาะ
น้ำตาลเดียวบอมี่
แล้วก็มี
ไม่
เอ่อ
มันเป็นคัดเบ้าน้ำตาล
ใช่แต่ว่า
น้ำตาลเข้มเนาะ
อันนี้เอาดิน
อาร์มชู <laughs> คนนี้ใครวะลืมชื่อแกรนด์ไวท์ห้าคนมีใครบ้างนะมีอาร์ม
โอ้โห
ตังโอ
มีมิว
ตังโอ
ไม่ก็ต้อง
มีกฎชาเบลเนี่ยเผลอๆมี
อันนี้อาจจะหน่อย
ไม่ อยู่ในอยู่ถึงไม่ได้อยู่ในห้าคนแต่เผลอๆกฎชาเบลได้ไปด้วย
ใคร หนูวัน
หนูวาน แล้วก็คนที่ร้องข้ามมันลูกทุ่งชื่ออะไรนะ
นิ้ว
มิวอะไรเงี้ยนะคะ
นิ้ว
Love you พี่ฟ้า Love you too ที่รัก อืม in the fan sweet mouth นะ
สวีท
you say me you call me ที่รักเนี่ย บอส น้องก็คุ้มแล้วก็จริงนะคะมี คุ้มร้อยเก้าเก้าหนูไปดูที่อยุธยาค่ะใกล้ๆบ้านได้เลยครับผม ร้อยเก้าเก้าเข้าไปไอ้นี่กันเยอะๆคิดถึงพี่ฟ้านะครับคิดถึงเหมือนกันค่ะบอสหล่อขึ้นนะบอสไหน บอสคนไหนอ่ะ
แล้วก็ส่งมา
บอสเล็กหรือว่าบอสนวัต
ของใน TikTok
Beautiful ways อยากให้ตารางศิลปินแกรนออกครับจะได้ซื้อถูกซื้อไปเลยทุกวันค่ะ ไม่ไปวันไหนไม่เป็นไรซื้อไปก่อนซื้อทุกวันเลย นะคะ เนี่ยคอมเมนต์มันดีเลย See you in Mexico. See you. I'm so excited to see you guys, Mexico fans and Brazil fans. But I'm ready. พี่ฟ้าสวยมากขอบคุณค่ะ มีกลุ่มปิดไหมคะ
ยังไม่
ยังไม่ชัวร์ค่ะ
ยังไม่ชัวร์
โอ้โหทุกคนบัตรร้อยเก้าเก้า
มาเจอกันดีกว่าใช่
กลุ่มปิดไม่เหลือเก้าเก้าเลยเหรอ
ไม่มีทาง
มาเจอกันก่อนมาเจอกันก่อน
มีลำไยใช่ค่ะถ้ากลัวไม่คุ้มก็คือมีหมดเลยลำไยเงาะส้มมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ น่าจะมากันหมดนะคะ ชอบหนวดพี่ฟ้าอืมเพิ่งโกนไปมันขึ้นมาใหม่ ที่เซ็นทรัลจันทร์วันไหนนะคะ Wait a minute นะคะเดี๋ยวเปิดให้นะ ที่เซ็นทรัลจันทร์คือวันครั้งที่สองค่ะวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกกรกฎาคมอ้าวเดือนนี้เหรอ
อาหารที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ให้หนูเก็บไว้ได้ไหมคะหรือว่าแบบ
แจกแจกไปเลยก็ได้
I cannot I cannot understand your language, but I'm still watching your live. Thank you. Thank you so much. อืม
มันเป็นอาหารทะเล มันไม่เผ็ดมันเผ็ด
Thank you nine the fans
มันจะเป็นซอส
อิง กลุ่มปิดเหมาเหมาค่ะ
แต่ว่าอร่อยนะ
ได้เดี๋ยวลองคุยกับบอสดูนะ
อันเนี้ยตอนเนี้ย
หนูเคยพี่ฟ้าที่งานสระบุรีหนึ่งครั้งสวยหล่อมากขอบคุณค่ะ ใครๆก็พูดแบบนี้ค่ะ ว่าตัวจริงดูดีมากอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็โอเคก็อ๋อจริงเหรออืมอืมเข้าใจ
อะไรวะ
ก็คงจะจริงแหละมั้งอะไรเงี้ย
แต่คุณโยกมันปิดไม่ได้ใช่ไหม
Ingfa is very beautiful. Thank you.
เอาไป
Mabuhay from Philippines. Mabuhay. In the fan, you can you can comment นะ If I can
ขอ
read
อยากได้แบบที่มันไม่ได้
your comment, I try.
ไม่มีสีอะ
มีพี่ฟ้าไหมครับคิดถึงมาก คิดว่ามีครับ
แป้ง
น่าจะย่อมมี
สวยแล้วเอ็มว่าไม่ต้องเครียดแล้ว
น่าจะย่อมเป็นไปได้
ดีนะอันนี้ดีนะ
เล็กๆนะคะ
นี่แหละ
อือหือ
เอมม่าเปียกมาทำงานยัง
ดี
พี่ฟ้าเองก็อยากมี
เออ
โคลนนิ่งตัวเองสักสามร่าง
เมื่อกี้
สลับกันนะคะไว้ถ่ายละครร่างหนึ่งไว้ร้องเพลงร่างหนึ่งไว้ไปงานนางงามร่างหนึ่ง
ไปไม่รู้เลยว่าตรง
อยากโคลน
ขายของแล้ว
อยากไปทุกงาน Watching from Japan, one more welcome Englot, thank you. อาริกาโต กลุ่มปิดยังไม่ชัวร์แต่ที่ชัวร์แต่อิงอิงตาจะปิดแล้วอ้าวดูออกเลยเหรอหน้าออกเหรอ
เหมือนจะไม่สบาย
หน้าพี่ฟ้าออกเหรอว่าพี่ฟ้าง่วง
แบบเหมือนแพ้อากาศ
ออกหน้าใช่ปะ
เหมือนกัน
ไม่เอายา
เหมือนเป็นภูมิแพ้ขึ้นอะ
ตัวจริงคือที่สุดแล้วพี่ฟ้า <laughs> นี่ก็ยอกันใหญ่ เขาบอกกูตัวจริงดูดีกว่าในรูปกูก็เลยบอกอืมก็
อย่าง
ก็คงจริงแหละ
เออตามนั้นขอบคุณขอบคุณ
sleeping เลย เออ
ก็
พอพอจะทราบอยู่ว่าเขาไป
ก็คงจริงแหละมั้ง
เออ
จริงๆมันต้องกินกับอะไรดี
เออนี่แหละถูกต้องถูกต้องละถูก โอเค
ปืนละ
ฟื้นละ
คนดูกี่ล้านเนี่ย
กลับมาละ
สองสามล้านเลย
สอนแต่งหน้า
อุ๊ยคุณอะไรเนี่ยอย่ารีบพิมพ์อย่างนี้นะใจไม่ดีแต่มันอ่านผิด ลุงนภาลุงนภาเนี่ย อย่าพิมพ์อย่างนี้นะ ค่อยๆพิมพ์ค่ะค่อยๆพิมพ์นะ
เนี่ยเราก็เนี่ยยังไม่ถึงวันเนี่ยลอกหมดแล้วเนี่ย
ซื้อเรียบร้อยครับ
อาจจะเป็นเพราะไม่ลง primer
อยากเห็นพี่ฟ้าตัวจริงจังเลยมาเจอกันนะมาเจอกันนะคะ
ออร่าลิส
เออ
นอนให้มันเยอะๆผิวจะได้แต่งหน้าเก่ง เยอะไม่เยอะสิ เสร็จละจบ
เห็นพี่ฟ้ามีกำลังใจฝึกงาน
สวย
เป็นไง
สู้ๆครับ
อยากพูดเยอะ ยังจะเติมอีก
เต้นยายแลมให้ดูก่อนใครจะเต้นอ่ะตอนเนี้ย
พอแล้วเอายังไงมันจะได้
โอ้ร้อยเก้าเก้าต้องให้เต้นเลยไง
งานแก้
น้อยเหมือนกันเป็นอย่างเงี้ย อยากให้มาเที่ยวหลวงพระบางอยากไปเหมือนกันครับบัตรราคาเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่รับแต่งนะรับแก้
ใช่ครับ วันละร้อยเก้าเก้าเห็นพี่ฟ้า โอเค อ่ะมามามาทุกคนคะย้ำอีกทีหนึ่งนะร้อยเก้าเก้านะคะสาม
แต่ถ้าไม่ได้เข้าฉาก
เอ่อ ห้าวันห้าครั้งด้วยกัน
แย่แล้วเติมไปเรื่อยอะ
ตั้งแต่มาจินนี่
พอแล้วพอแล้ว
จินนี่ยังไม่หยุดจับเรื่องเบาๆเลย
พอแล้วโอเคแล้ว
เหนื่อย
พูดเรียกตัวเองจินนี่เอสี่
ตอนร้อง เอสี่อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้าขาสวัสดีค่ะ ไม่เคยเจอเลยจ้า มาเจอกันนะ Are you excited for Mexico and Brazil? Yes, of course.
อืม
เจอกันที่เซนศรีราชานะพี่ฟ้าเจอกันครับ ฉันรักคุณพี่ฟ้า I love you too guys สวยมาก thank you so much อ่ะมามามาเร็ว ก่อนจะลง เดี๋ยวพี่ฟ้าทวนให้นะคะ คนดีทั้งหลาย The Grand Fest นะคะ จักรวาลแห่งความสนุกนะ พบกับศิลปินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามค่ายดัง สามค่าย สามค่ายดัง สามค่ายดังนะคะ <laughs> มี มิสแกรนด์นะคะ ไหทองคำแล้วก็หมอลำไอดอลนะคะ ซื้อบัตรที่พี่ฟ้าเนี่ย ปักลิงก์ไว้ให้ได้เลยเนาะ ซึ่งราคาบัตรนะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเลยเนี่ย เก้าเก้าเก้า นะคะ เข้าได้ทุกวันเลย แล้วก็ทุกอีเวนต์ด้วย สิบเอ็ด วัน ห้า ที่นะคะ เก้าเก้าเก้า คือตีไป หนึ่งพัน เนาะ
เพลงรักใครรู้ว่าดีใจ
ครั้งที่หนึ่งวันที่ สิบสองถึงสิบสามกรกฎาคมนะคะ
คือ แต่ที่
ที่เซ็นทรัลเวสเกต
ตอนนี้
ครั้งที่สองเนี่ยวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นะคะ เซ็นทรัลจันทบุรี ครั้งที่สามนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นะคะ ที่เซ็นทรัลบางนา ครั้งที่สี่นะคะ วันที่หกถึงวันที่เจ็ด ที่เซ็นทรัลอยุธยา และวันที่ห้า ครั้งที่ห้านะคะ คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด กันยาที่เซ็นทรัลศรีราชา ซึ่งแต่ละงานจะจัดสองวัน รวมทั้งหมด สิบเอ็ด วันด้วยกันนะคะ สถานที่ ถ้าเอาแค่หนึ่งวันเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเหมารวมเลยเนี่ย เก้าเก้าเก้า เพราะฉะนั้นสามกดลิงก์ได้เลย
จะหาทำอะไรเพิ่มนะ
กดเถอะ
ใคร
มา พี่ฟ้าก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ล้างยังอ่ะล้าง
กดเถอะนะ
สภาพล้างอาทิตย์ที่แล้ว
ครีมยังเต็มตู้เลย
อาหารคีเก็บ
กดเถอะ โอเคนะคะ ทุกคนขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริง Thank you in the fans see you guys ขอบคุณค่ะใครมาดูย้อนหลังฝาก กดลิงก์สมัครกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย ไปถ่ายต่อแล้ว พี่ฟ้ามีถ่ายต่อนะ นี่คนนี้เป็นคนบอกให้ ไลฟ์ <laughs> คนนี้เป็นคนบอกให้ไลฟ์นะคะ อ่ะให้ดูน้องๆก่อนไป
ให้มาเจอกันให้มาเจอกัน
นี่พัชชาพัชเชอนะคะ อ่านี่ ใครนะ คนนี้จินนี่ตอนแรก เอมมานี่นี่อ่ะ นี่อ่ะใช่ใครถามนี่อ่ะชาลอตอยู่นี่นะ เตยเอยนี่มาอยู่กันครบนะ ไปละ บ๊ายบาย